อ่ามาเจออีกหนึ่งรายการนะครับนะครับ ก็คือรายการเกี่ยวกับอะไรครับ จ่ายอ่าจ่ายอีกแล้วครับจ่ายอีกแล้ว เจอคำว่าจ่ายจำได้ไหมเจอคำว่าจ่ายเกิดอะไร เกิดอะไรจ่ายด้วยอะไร ไม่มีเงื่อนไขด้วยไม่มีเงื่อนไขด้วยนะครับ ก็จ่ายด้วยอะไร เงินสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจำไว้ง่ายๆเลยครับ เจอคำว่าจ่าย กระทบเงินสด เจอคำว่ารับกระทบเงินสด แต่ว่าต้องดูเงื่อนไขด้วยนะ นั่นเองนะครับ ถ้ามีเงื่อนไขก็ไปพิจารณาเงื่อนไขด้วยนะครับ เงินสด นะครับ จ่ายเป็นไรค่า โฆษณา หลังคำว่าจ่ายคืออะไร พูดหลายครั้งแล้วนะครับ หลังคำว่าจ่ายก็คือค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับนะหลังคำว่าจ่ายคือค่าใช้จ่ายนั่นแสดงว่าค่าโฆษณาบัญชีนี้คือบัญชีค่าใช้จ่าย ทีนี้เมื่อค่าใช้จ่ายมันเกิดขึ้นมันมันมันโดนดึงเงินอ่ะเวลาเราจ่ายค่าค่าใช้จ่ายสักสักตัวไงนะครับนะกิจการก็จะดึงเงินจากทุนของกิจการเนี่ยไปจ่ายถูกไหมฮะมันก็จะมีผลกระทบต่ออะไรทุนหรือส่วนของเจ้าของของของกิจการ นั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดค่าใช้จ่ายมีผลกระทบต่อส่วนของเจ้าของหรือ โอ อี จำไว้ นะครับ นะทำให้ โอ อี เป็นยังไง ทุนเป็นยังไง เมื่อเกิดค่าใช้จ่ายทุนเก่งมากครับลดลง นะครับนะ ในขณะเดียวกันตอนที่เราจ่ายเงินเป็นเงินเราเป็นไงเงินหายไปไหม เงินหายไปเงินลดไปใครจ่ายเงินแล้วเงินยังอยู่ที่เดิมมีไหมเป็นไปไม่ได้ครับในโลกนี้ไม่มีครับนอกจากดาวอังคาร นะครับนะก็ โอเคนะครับเงินสดกระทบต่ออะไร สินทรัพย์ตัว A asset นะครับ นะ กระทบต่อสินทรัพย์สินทรัพย์เป็นยังไงจ่ายออกไปแล้วเงินสดเป็นไงลดลง นะครับโอเคไหม นี่คือผลกระทบของรายการจ่ายค่าโฆษณา ห้าพัน บาทนะครับนะมีผลกระทบต่อ สินทรัพย์ ใช่ไหมครับทำให้สินทรัพย์ลดลงก็คือบัญชีอะไร เงินสดนะครับนะ มีผลกระทบต่อส่วนของเจ้าของหรือทุน โอ อี นะครับทำให้ส่วนของเจ้าของหรือทุนเนี้ยเป็นไงลดลงเนื่องจากเกิดค่าใช้จ่ายหรือค่าโฆษณานั่นเองโอเคไหมครับรายการนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ